อ่ะโอเคข้อนี้หนูเข้าใจโจทย์เนาะ เขาถามว่า อืม เพื่อนสี่คนเนาะกินข้าวสามสิบหกเหรียญนะครับ แล้วให้ทิปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย เนาะ สรุปว่าแต่ละคนจ่ายเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ครูก็ วางโมเดลอย่างนี้ก่อนแล้วกันว่า แต่ละคน แต่ละคน จะต้องจ่าย จ่ายเท่าไหร่ครับ มันก็คือเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าใช้จ่าย ทั้งหมดด้วยเนาะทั้งหมด เนาะ หารสี่เพราะมีสี่คนถูกไหม เอ่อค่าใช้จ่ายทั้งหมด อ่ะค่าใช้จ่ายของแต่ละคนเนาะแต่ละคนเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่ ก็ต้องเอาค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาหารสี่ ทีนี้ เราจะมาหาค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนเนาะ มาแตก มาแตกกันอีกนิดนึงค่าใช้จ่ายทั้งหมดมีอะไรบ้าง มี ค่าอาหาร ใช่ไหม กับ ทิป ใช่ไหมครับ ถูกไหมค่าใช้จ่ายทั้งหมดคือมีสองส่วน ทีนี้ค่าอาหารเรารู้อยู่แล้วว่าเป็น เท่าไหร่ครับสามสิบหกเนาะ บวกกับทิป อืมครูอธิบายเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยแล้วกันเนาะจะได้ชัดเจนทีนี้เราต้องหาทิปก่อนอันนี้เราไม่รู้ใช่ไหมครับ เรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรแน่ๆใช่ไหมครับอ่ะเรามาหาทิปก่อน นะครับ หาทิป ทิปหายังไงนะครับ ค่าอาหารมันสามสิบหกใช่ไหมครับ ทิปมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอาสามสิบหกเนี่ย คูณกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือยี่สิบส่วนร้อย จะได้เป็นเท่าไหร่ เอ่อ เจ็ดจุดสอง ถูกไหม อ่ะทีเนี้ยเรารู้แล้วไง ย้อนกลับมา ทิปคือ เจ็ดจุดสอง นั่นเองเนาะตัวนี้คือ เจ็ดจุดสอง อ่ะผมมาเขียนใหม่ ดังนั้น เพราะฉะนั้น แต่ละ คน จ่ายไปเนาะ เท่ากับ สามสิบหกเมื่อกี้เราไม่รู้ทิปตอนนี้รู้ทิปแล้ว เจ็ดจุดสอง หารด้วยสี่ เท่าไหร่ สี่สิบสองจุดสอง เนาะ หารสี่ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับ สิบจุดแปด เนาะตอบข้อ สี่ โอเคไหมครับ